นี้เราถึงข้อที่ สิบเก้า แล้วนะ เออ จากการนะคะ เราฝึกทำข้อสอบนะคะ pre-test นะคะ เข้ามหนึ่งศึกษานารีที่เขาเพิ่งสอบไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ อ่า จากเนี้ย สิบแปด ข้อที่ผ่านมา น้องทำได้แล้วกี่ข้อนะคะ เอาเป็นว่ายังไม่สายค่ะ เรามาดูต่อข้อที่ สิบเก้า เราสามารถเตรียมความพร้อมได้นะคะ ก่อนที่จะถึงสอบรอบจริง หรือจะเป็นตัวอย่างในการที่น้องจะสอบเข้าโรงเรียนในภูมิภาคหรือจังหวัดที่น้องกำลังเข้านะคะ นะ เรามาต่อนะคะในข้อที่ สิบเก้า เขาบอกว่าเมื่อนักเรียนนะเขียนโปรแกรมได้ใช้คำสั่ง if else ในการตัดสินใจ ข้อใดคือจุดประสงค์หลักของคำสั่งนี้ อ่า นะคะ ถ้า if ถูกไหม เป็นลักษณะของการทำแบบเงื่อนไข ใช่ไหม ดังนั้นเราสามารถตอบได้เลยนะคะ นะ อันนี้ก็จะเป็นในรายวิชาเอ่ยวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ใช่ไหม นะ ก็ใช้ในการเลือกคำสั่งสิ่งต่างๆค่ะ ให้ทำสิ่งต่างๆตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ ยี่สิบจ้ะ นักเรียนต้องการสร้างโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขที่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่แผนนะคะ อัลกอริทึมนะ ในข้อใดถูกต้องที่สุดนั่นเองจ้ะ อ่า ลองดูนะ ต้องการว่า เอ้ย อันเลือกแบบว่าโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่หรือเลขคี่นั้น ใช้ในการตรวจสอบเศษที่เหลือได้ไหมล่ะ นะ เออ จากการหารด้วยสองค่ะ เท่ากับหนึ่งหรือไม่ ถ้าหารสองแล้วเหลือหนึ่งนั่นแหละ เป็นจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนคี่นั่นเองค่ะ ตอบข้อสามนะคะ นะ ใช้การตรวจสอบว่าเศษที่เหลือจากการหารด้วยสองเนี่ยนะคะ เท่ากับหนึ่งหรือไม่นั่นเอง ถ้ามันเป็น ถ้ามันไม่ใช่หนึ่งก็คือศูนย์ถูกไหมล่ะ อ่า มันก็จะเป็นจำนวนคู่ แต่ถ้าเหลือเศษหนึ่งทุกครั้ง มันก็จะเป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะ และแล้วเรามาต่อในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จ้ะ จากข้อความต่อไปนี้นะ จากข้อความข้างต้นมีสมมติฐานกี่ข้อความ อืม นะคะ สมมติฐานก็เป็นแนวทางในการหาคำตอบ ถูกไหม อ่า มาดูข้อ A สารละลายเกลือสามารถละลายในน้ำร้อนได้ดีกว่าน้ำเย็น จริงไหม เราก็ลองทดลองโดยการที่แบบว่าออกแบบการทดลองที่ อ่า มีน้ำร้อนน้ำเย็นโดยที่ใช้เกลือปริมาณเท่ากันนะคะ ภาชนะที่ อ่า มีปริมาตรเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะลูก ถามว่าข้อหนึ่งนั้นใช้ได้ไหมในการออกแบบกัน อ่า เป็นลักษณะของการสมมติฐานได้ไหม ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ดอกยางของรถมีความสำคัญในการขับขี่อย่างปลอดภัย อันเนี้ยไม่ได้นะ เราต้องมีเชิงลักษณะของการเปรียบเทียบ อันเนี้ยไม่ได้ค่ะ ต่อไปจ้ะเราจะออกแบบการทดลองอย่างไรล่ะ เนอะ ต่อไปข้อ C เพื่อศึกษาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของผู้บริโภคน้ำตาล ก็ไม่ได้ นั่นเองนะ ต่อมามาดูข้อ D เลย วัตถุที่มีมวลมากจะทำให้เคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย แน่นอน เห็นไหม เขาบอกเป็นแนวทางว่าเราต้องการแบบออกแบบการทดลองว่าวัตถุนี้มวลมากนะ ไอ้อันนึงมวลน้อยนะ แล้วลองเอาแรงที่มีขนาดเท่ากันกระทำกับวัตถุดูซิว่ามันเคลื่อนที่ ตาม สมมติฐานที่เขากล่าวไว้ไหม มวลมากเคลื่อนที่ได้ยากกว่าจริงไหม ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะไฮไลท์นะคะนะ keyword สำคัญที่บอกว่า เอ้ย มันเป็นสมมติฐานนะ อืม เห็นไหม สารละลายเกลือสามารถละลายในน้ำร้อนเนี่ยได้ดีกว่าน้ำเย็น เห็นไหม หรือข้อดี ข้อดี ข้อดี นี่ไง วัตถุที่มีมวลมากเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย เนี่ย ข้อความดังต่อไปเนี่ยสามารถสร้างสมมติฐานได้นั่นเองค่ะ เป็นสมมติฐานได้นั่นเอง อ่า สำหรับหน้านี้นะคะ มีทั้งหมดสามข้อ น้องๆตอบถูกแล้วกี่ข้อเอ่ย ไหนคอมเมนต์ให้ครูชื่นใจนิดนึง